ตอกเสาเข็มเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ขั้นตอนการเท footing แล้วก็เอาถังลงนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เวลาผมจะลงถังนะครับ ผมจะต้องหาระบบให้เจอนะครับ พูดง่ายๆคือคุณต้องต่อระบบให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะลงถังอันนี้คือสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีระบบนะครับ อย่าไปลงถังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาคุณ slope มันจะ slope ยากนะครับผม สมมุติว่าคุณได้ระบบมาแล้ว คุณอยากให้ท่อน้ำทิ้งของคุณ slope แค่ไหนคุณก็ได้ตามใจเลยครับ วันนี้เรามาเปิดงานกันนะครับผมถัง 1,600 ลิตร 1 ใบ 1,000 ลิตร 1 ใบ 800 ลิตร 1 ใบ 1,600 ลิตร คือแก้ระบบนะครับ ต้องขุดของเก่าขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาใช้ด้วยเพราะมันยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ครับ คนงานเรามาวันนี้อยู่ที่ 23 คนนะครับ ผมมองไว้ว่างานวันนี้ 2 วันน่าจะจบนะครับ เป็นแก้ระบบแค่ใบเดียว อีก 2 ใบคืองานขึ้นใหม่นะครับ แล้วก็ท่อน้ำทิ้งรอบบ้านประมาณ 80 เมตรนะครับ วันนี้ผมก็เริ่มการวางแผนอะไรไปเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ 1,600 ลิตรนะครับที่เราจะต้องแก้เขาก็คือขุดใบเก่าขึ้นมานะครับ ของเก่าไม่สามารถต่อระบบได้นะครับ เพราะเขาสูงกว่าตัวบ้านอีกนะครับ เวลาขุดถังแซกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คุณจะขุดถังก่อนไม่ได้นะครับ นั้นก็จะเป็นแบบในภาพนะครับ อันนี้คือตัวถัง 1,000 ลิตรนะครับ ที่ผมขุดเรียบร้อยตอกเสาเข็มอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เทปูนเท footing ตามใจคุณเลยครับ อยากจะได้กี่เซน2เซน3เซน5เซนแต่ผมเท 20 เซนนะครับ พอเทเสร็จก็เอาถังลงไปตั้งนะครับ แล้วก็ต่อระบบเข้าเฟกยางครับ ใส่ตอนนี้นะครับ ยังไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใส่น้ำตอนไหนก็ได้ค่ามันแห้งๆนะครับ แบบนี้ก็คือเอาถังลงไปวางให้มันตรงๆสวยๆตามที่คุณต้องการนะครับ แล้วคุณก็ใส่คอเฟกแล้วก็เอาเข้าระบบได้เลยนะครับ มันก็จะสวยมากๆนะครับ ถ้าคุณไป ต่อระบบที่หลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ จะต่อยากด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือตัวถัง 1,600 ลิตรนะครับ วันนี้ผมทำเสร็จเลยนะครับ ถัง 3 ใบเนี่ยผมขุดเสร็จพร้อมต่อระบบเลยนะครับ นี่ อันนี้คือ 1,600 ลิตรนะครับ ใบเก่าเขาที่เราขุดขึ้นมาแล้วก็ขุดใหม่นะครับ ย้ายตำแหน่งออกมาประมาณ 2 เมตรจากที่เดิมนะครับ ตัวถังใบเก่าก็ยังไม่มีเสียหายครับยังใช้งานได้ปกติ อันนี้คือตัวท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งผมขุดไป 40 เมตรนะครับ แต่ยังไม่กบนะครับ เราได้ตัวเลข slope กันอยู่ที่1ต่อ 150 นะครับ ก็คือ 1 เมตร slope อยู่ที่1เซนครึ่งนะครับทำไมผมถึงไม่ slope 1ต่อ 100 เพราะว่าอย่างแรกคือท่อ PVC 8 นิ้ว 8.5 อย่างเงี้ย diameter 20 กว่าเซนนะครับ และบ่อพัก 40คูณ50 มันใหญ่มากๆนะครับ มันก็เลยไม่ต้อง slope เยอะขนาดนั้นนะครับ slope แบบกลางๆ พอดีพอดี จริงๆ 1ต่อ 200 ก็ได้ 1ต่อ 250 ก็ยังได้นะครับ แต่แค่ว่าพื้นที่ผมมันเหลือนะครับ สาธารณะผมมันค่อนข้างจะ full นะครับ ผมก็เลย slope 1ต่อ 150 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแบบใครต้องมาทำตามนะครับ มันเป็นแนวทางเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ เห็นไหมครับ ก่อนที่ผมจะลงท่อน้ำทิ้งเนี่ย ผมเขียนตัวเลขค่ากำแพงก่อนเลยเห็นไหมครับ ค่ากำแพงผมเขียนไปเลย 3 เมตร ผม slope 2เซนก็คือกำแพง 1 ช่องมันยาว 3 เมตรครับ เห็นไหมครับ คุณจะเห็นว่าผมเขียนตัวเลขไว้แล้ว มันจบที่เท่าไหร่126เห็นไหมครับ นี่มันจะจบตัวเลขของมันแบบนี้เลยนะครับ ทุกงาน